เย็นๆฮะ อ่า งั้น จะไปแล้วนะ เข้าใจไหม เราจะไปแล้วนะ ไม่ต้องคิดถึงเรานะ เข้าใจไหมหึ ไปไปแล้วนะ ไว้มาเล่นด้วยกันใหม่นะคะ บาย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  ฮ่า ไปแล้วนะ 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 อุ้ย แล้วหนูจะกดจบไลฟ์ได้ไหมอ่ะ มันจะขึ้นว่า ระบบผิดพลาดอีกไหมอ่ะ ต้องลองดู จะจะกดแล้วนะฮะ บ๊ายบาย ช่วยด้วย มันเกิดข้อผิดพลาดฮะ ถ้าหนูแบบว่ากด ออกไปเลยมันจะยังเปิดอยู่ปะ กดปิดไลฟ์ไม่ได้อ่ะ เกิดข้อผิดพลาด เกิดข้อผิดพลาด นอกจากจะไม่นับเวลาให้แล้วยังกดปิดไลฟ์ไม่ได้ด้วย โอ้ my god โอ้ my god กดปิดไลฟ์ไม่ได้ฮะ ซอยคอยแน่ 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 ลองออกแอปไปเลย ได้ฮะ งั้นหนูจะออกลอง หนูจะลองสไลด์ออกไปแล้วนะ บ๊ายบายฮะ ไว้เจอกันนะคะ จิ้ง <laughs> สไลด์ออกยังไงอะอย่างนี้เหรอ?